ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลก รายการดีมีสาระที่นำเอาองค์ความรู้ในทางพระพุทธศาสนา มาสัมภาษณ์พูดคุยกับแขกรับเชิญของเรา เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ เกิดความเข้าใจ และนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติดีร่วมกัน รายการนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรญาณ กรรมการมหาเถระสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพ ที่ได้ประทานโอกาสให้กับเราทั้งสามมาจัดรายการดีๆอย่างนี้ เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำ และในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน รายการของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากนักจิตวิทยาบำบัดถึงสองท่านด้วยกัน ท่านที่หนึ่งนั้นได้แก่ท่านนันทนา หรรษ์ทวิบุตรขอเจริญพร สาธุ ท่านที่สองเป็นนักจิตวิทยารุ่นใหม่ไฟแรงพบกับท่านทิพรัตน์ธนสิริบุญชัยสาธุ
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
เอาละสาธุนะวันนี้แต่งชุดไทยด้วยนะต้อนรับวันแม่นะแต่งชุดไทยให้เข้ากับประเพณีไทย ความจริงแล้ววันนี้ทั้งสองท่านนั้นเป็นนักจิตวิทยาที่มีชื่อเสียงไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เปิดคอร์สนะระลึกอดีตชาติบำบัดกันมาหลายคอร์สแล้ว แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายเลยทีเดียว เป็นอาจารย์พิเศษบรรยายให้กับองค์กรต่างๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มคำถามกันเลยไม่เป็นการเสียเวลา เราจะเริ่มที่ท่านนันทนานะเป็นคนแรกก่อน อยากจะถามท่านนันทนาว่านักจิตวิทยาบำบัดเนี่ยหมายความว่าอย่างไร
นมัสการค่ะ
สาธุ
จิตใต้สำนึกเนี่ยเริ่มจากที่ เอ่อขออนุญาตอธิบายเบื้องต้นก่อนนะคะจิตของเราเนี่ยค่ะแบ่งออกเป็นสองประเภท
อ่า อ่า
ประเภทที่หนึ่งก็คือจิตสำนึกปกติของเราหรือ
อืม
เอ่อบางท่านอาจจะเรียกว่าจิตสำนึกรู้ก็คือในเวลาที่เราตื่นนอนอยู่เนี่ยค่ะเราจะเรียกว่าจิตสำนึกมีสภาวะรู้ตัวตลอดเวลา
อืม อ่า
ในขณะอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราเรียกว่าจิตใต้สำนึกซึ่งตรงส่วนนี้ค่ะเป็นส่วนที่เก็บข้อมูลต่างๆไว้เยอะแยะมากมายแล้วก็ทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม อืม
หน้าที่ของนักจิตใต้สำนึกบำบัดก็คือทำยังไงให้จิตใต้สำนึกซึ่งปกติทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
อืม
สามารถที่จะสื่อสารกันได้แล้วจากการค้นคว้าวิจัยจากหลายสถาบันมากมายทั้งเมืองนอกและเมืองไทยน่ะก็มีการค้นพบว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยค่ะเป็นจุดรวมของการเก็บข้อมูลต่างๆไว้มากมาย
อืม
ในขณะที่จิตสำนึกอะค่ะจะรับข้อมูลต่างๆไว้ได้ชั่วขณะหนึ่งแล้วก็ผ่านไป แต่จิตใต้สำนึกเขาจะเก็บไว้ทุกอย่าง
อืม
ถ้าเปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์ จิตใต้สำนึกก็เหมือนกับ ซี พี ยู ที่เก็บทุกอย่างไว้ แต่การประมวลผลแล้วออกมาฉายก็จะเหมือนตัวหน้าจอ
อืม
ที่เราทำ Presentation ที่มันจะสวยงามหรือไม่สวยงามก็แล้วแต่เป็นการคัดเลือกออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ข้อมูลทั้งหมดที่อยู่เก็บอยู่ใน
อืม
ซี พี ยู นะคะออกมาใช้งานได้โดยเฉพาะสามารถที่จะดึงเอาทั้งถ้าเป็นส่วนไม่ดีทำยังไงให้เข้าไปแล้วเข้าไปเคลียร์ได้
อืม อืม
ออกไป แล้วก็ถ้าเป็นส่วนดีทำยังไงให้ดึงออกมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
ค่ะหน้าที่ของเราก็คือมีหน้าที่ในการพาผู้ที่จะมาย้อนจิต
อืม
กลับไปสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของตัวเองได้ นี่คือหน้าที่ของเราค่ะ
อืม สาธุ สาธุนะเป็นคำตอบที่ชัดเจนมากเลยทีเดียว เปรียบนะจิตสำนึกเหมือนหน้าจอคอมพิวเตอร์ เปรียบจิตใต้สำนึกเหมือนกับ ซี พี ยู ที่เก็บข้อมูลไว้ต่างๆ ในโฟลเดอร์ต่างๆ โฟลเดอร์ที่เป็นกุศลหรืออกุศล ความดีและความชั่ว
ค่ะ
เก็บอยู่ใน ซี พี ยู ของเรา
ค่ะ
นะเอาละคำถามที่หนึ่งเคลียร์ไปแล้ว เดี๋ยวคำถามที่สองจะหันมาทางด้านคุณทิพรัตน์ธนสิริบุญชัยบ้าง ทำไมหน้าตาแปลกๆ <laughs> ท่านผู้ชม คำว่าแปลกๆไม่ใช่ว่าหน้าตาไม่ดีนะญาติโยมนะ แต่หน้าตาดูไม่ค่อยเหมือนคนไทย ดูเหมือนคล้ายๆผู้หญิงอินเดีย
ค่ะ
เนปาล ศรีลังกา บังคลาเทศประมาณนั้น ไขข้อข้องใจเคลียร์สักนิดหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ก็เป็นสัญชาติไทยนะคะ
สัญชาติไทย
แต่เชื้อชาติอินเดียร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ
นะไม่บอกก็รู้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีเชื้อชาติไทยเลยแต่รักประเทศไทยมาก
<laughs> นะ อ่า
ค่ะ
แล้วเกิดที่เมืองไทยหรือว่าเกิดที่ประเทศอินเดีย
เกิดที่นี่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็เกิดที่นี่
อืม อืม คุณพ่อคุณแม่เกิดที่นี่ และปู่ย่า
แล้วตัวเราเกิดที่คุณพ่อคุณแม่เกิดที่นี่ ปู่ย่าตายายเอ่อมาจากอินเดียคือหนีสงครามมาค่ะ
โอ้โห นานมากแล้วนะเนี่ย
ใช่เหมือนตอนนั้นยุคนั้นเขามีสงครามแล้วท่านท่านหนีมาแล้วก็จัดกระจายจากพี่น้องพ่อแม่
อ่า โอ้เขาเรียกว่าแยกกันไปเลย
แล้วท่านก็เลยใช่ก็เลยมา
อืม อยู่เมืองไทย
อยู่เมืองไทยเป็นพลเมืองไทยตั้งแต่
อืม อ๋อ
ตั้งแต่
ประมาณกี่ปี
วัยรุ่นเอ่อคุณยายมาตั้งแต่อายุประมาณสิบขวบ
โอ้โห
คุณปู่คุณย่าก็เช่นกันราวๆเดียวกันตั้งแต่เล็กๆก็มาแต่งงานที่นี่
อ๋อ อืม
มีลูกมีหลานที่นี่
อ๋อ บ้านอยู่แถวพาหุรัตน์หรือเปล่า
เมื่อก่อนคุณยายอยู่แถวนั้นค่ะแถวบ้านหม้อที่เขาขายเพชรขายพลอยอ่ะ
อ่า เห็นไหมล่ะ <laughs> อ๋อ ใช่ใช่ใช่ คนอินเดียจะขยันค้าขายนะเป็นเจ้าตำรับของการค้าขายนะถ้าเราไปอินเดียเนี่ยจะเจอแขกอินเดียมาขายของนี่เรียกว่าใจอ่อนนะนะเขามีวิธีการพูดจาให้เราซื้อจนได้อะนะนะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งของคนอินเดีย
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเดี๋ยวมาเข้าเรื่องราวกัน แล้วได้กลับไปอินเดียบ้างไหม
ไม่ได้ไปเลยค่ะ
เพราะอะไร
เพราะอะไรเพราะว่าเออหนึ่งเลยคือคุณพ่อคุณแม่ ไม่ค่อยได้ไปอยู่แล้วแต่คุณพ่อจบมาจากที่นู่น
อืมอืม อ๋อไปเรียนที่โน่น
ค่ะแล้วคุณแม่เรียนที่นี่เหมือนกันท่านก็ไปบ้างแต่ไม่ได้เยอะด้วยความที่ไม่ได้ไม่ได้สนิทสนมกับญาติทางฝั่งนู้นแล้ว
อืม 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 อืมอืม
ก็เลยไม่ได้ติดต่อสัมพันธ์กันแล้วก็เลยไม่ได้ไป
อ่าแล้วเราก็มีความคุ้นเคยกับเมืองไทยเหมือนกับว่าเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วเกิดที่นี่โตที่นี่
ใช่ ใช่คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว
นะไม่รู้สึกแปลกแยกอะไรเลย
ไม่เลย
ไม่แบ่งสีไม่อะไรไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ <laughs> สาธุหันมาทางท่านนันทนาบ้าง ในฐานะที่ท่านเป็นนักจิตวิทยาบำบัดเนี่ยอยากจะถามท่านว่า ในสังคมไทยของเราเนี่ย ปัญหาใหญ่ที่สุด มองในฐานะของนักจิตวิทยานะคืออะไร
เอ่อขออนุญาตเอาจากประสบการณ์ที่ได้ย้อนจิตมาเล่าดีกว่านะคะก็ส่วนใหญ่หนึ่งเรื่องหลักๆเป็นเรื่องความรัก
อ่าอ่าอ่าที่ช่วยคนมาอ่ะ
เรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย
อืม
อยากมั่งคั่งร่ำรวย
อืม
หรือว่า
อืม
สามที่จะมีปัญหาบ่อยๆก็คือเรื่องของความสัมพันธ์
อื
อ่าก็จะเป็นสามเรื่องหลักๆนี้ที่ที่มักจะมาพบ
ม อืม
แล้วก็มาให้เราย้อนจิตให้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงไม่สมหวังในความรัก
อืม
เกิดอะไรขึ้นทำอะไรก็ไม่รวยสักที
อืม อืม
เกิดอะไรขึ้นทำไมเขามีปัญหากับความสัมพันธ์คนโน้นคนนี้ตลอดเวลาเลย อย่างนี้ค่ะจะเป็นเรื่องหลักๆที่มักจะพบเจอบ่อยๆ
อืมอืม อ่าเป็นเรื่องของความทุกข์ทุกข์ที่เกิดจากความพลัดพรากความผิดหวัง
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นทุกข์ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็จากคนรักนี่เป็นเรื่องหลักๆเลย
ใช่ค่ะสามเรื่องหลักที่ที่เจอตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มทำการย้อนจิตมาค่ะ
อ๋อ อืม อืมแล้วในฐานะที่ท่านเป็นนักจิตวิทยาท่านช่วยเขาอย่างไร อ่า
ก็เราใช้ศาสตร์ของจิตใต้สำนึกบำบัดบำบัดมาใช้นะคะจริงๆจนถึงวันนี้อยากจะขอใช้ว่าเราไม่ได้บำบัด
อืม อืม
เพราะในการย้อนจิตนะคะ เราเป็นการพาเขากลับไปเห็นเรื่องราวของเขาเอง เขาเป็นคนเห็น
อืม
เขาเป็นคนรู้ เขาเป็นคนเข้าใจด้วยตัวของเขาเอง เราไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
หน้าที่ของเราเป็นผู้สื่อ เป็นเหมือน เป็นเหมือนล่าม
อ๋อเป็น assistant เป็นผู้ชี้แนะเป็นผู้ช่วยเหลือแต่เขาก็ต้องจัดการด้วยตัวเขาเองด้วยส่วนหนึ่ง
พาเขากลับ ใช่ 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 พอเขากลับไปเห็นเรื่องราวของเขาแล้วเนี่ย
อืม อืม
เขาจะเกิดปัญญาเข้าใจของเขาเอง มันก็จะคล้ายๆกับคำสอนของพระพุทธองค์ในเรื่องของอริยสัจสี่
อืม อื
พอเขากลับไปเห็นต้นเหตุของทุกข์ปุ๊บ
ม
เขาเกิดปัญญา เขารู้ว่าหนทางที่จะแก้ปัญหาเพื่อให้เขาพ้นทุกข์เนี่ยต้องทำยังไง
อื
ทันใดนั้นเขาก็จะ
ม
ก้าวล่วงความทุกข์ของอันนั้นได้ด้วยตัวของเขาเอง
โอ้ไม่ธรรมดานะไม่ใช่เป็นการเรียกได้ว่าไปพาไปดูแล้วก็ช่วยทำนู่นทำนี่เหมือนกับแก้กรรมตัดกรรมขาดกันหายไป
ค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่
เอ่อร่ำรวยเฮงเฮงเอ่อไม่ได้เขาต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย
ไม่ไม่ เขาต้องช่วยเหลือตัวเอง เขาต้องทำความเข้าใจเองว่า
อืม
อ่า เหตุที่เขาเคย เขาเคยไม่มี เขาเคยทำไมทำอะไรไม่รวยสักที
อืม
เขากลับไปเนี่ย เขาย้อนเขาไปเห็นว่าเหตุมันง่ายมากเลย แค่นิดเดียวว่าเขาไม่เห็นคุณค่าของเงิน
อื
แค่เงินเพียงสิบบาท
ม
เขามองว่าไม่มีค่า ทันนั้นเนี่ยจิตใต้สำนึกของเขาจดจำว่าเขาไม่สะ
อืม
แค่คือเงินตรงเนี้ยที่อยู่ตรงหน้าเขาเนี่ยค่ะ สิบบาท เขาไม่เห็นค่าของมัน เมื่อมันไม่เห็นค่า มีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอมีเท่าไหร่ก็หมด
อ๋อ
มีเท่าไหร่ก็หมด วันที่เขาเข้าใจว่า
อืม
ในพอเขาย้อนไปเขาเข้าใจว่า อุ๊ย สิบ บาทมันไม่ได้อยู่ที่มูลค่า แต่มันอยู่ที่คุณค่าของเงิน
อืม
ทันทีที่เขาเห็นคุณค่าของเงินนั้นนะคะ เขากลับมา จากนั้นได้มีการติดตามผลนะคะ
อืม อืม
ชีวิตก็เปลี่ยนไปในทางที่ที่ดีขึ้น
อืม เก็บเงินเก็บทองได้มากขึ้น
เก็บเงินทองได้มากขึ้น
ประหยัดอดออมมากขึ้น
ใช่ เห็นคุณค่าจากเมื่อก่อนแบบ
อืม
มีเท่าไหร่แบบพอทันทีที่มีจะต้องพยายามทำให้มันหมดไป วันนี้ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว
อืม อ๋อ เขาเรียกว่าใช้เงินอย่างทาส
อา
<laughs> เพราะมันไปกันหมดเราก็ลำบาก
ค่ะค่ะ
นะต้องใช้อย่างมิตรสหาย พึ่งพาอาศัยกัน
ค่ะ
เกรงใจกันบ้าง
ค่ะ ค่ะประมาณนั้น
<laughs> ต้องเกรงใจมันบ้างนะสาธุ
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
นะ อันนี้ดีมากเลยทีเดียว
ค่ะ
หันมาทางท่าน เอ่อ ทิพรัตน์บ้าง นะ อะไรคือแรงบันดาลใจที่ให้มาทำงานทางด้านเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกบำบัด
ส่วนหนึ่งเลยคืออยาก
อืม
อยากจะต้องการที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมา
อืม
ให้ดีกว่าเดิม เพราะเนี่ยเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วอะค่ะ
อื ม เราก็มีปัญหาเหมือนกัน
มีปัญหากับตัวเองมากในเรื่องของอารมณ์
อืม อ๋อ อืม
โกรธง่าย ใส่อารมณ์คนง่ายคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลาง
อ๋อ อ๋อ
ต้องทำตามฉันทุกอย่างทุกคนไม่ถูก
อ๋อ เป็นศูนย์กลางของโลกว่างั้นเถอะนะ
ฉันผิดฉันถูกคนเดียว
อะไรต้องต้องฉันตัดสินคนเดียว
ใช่ทุกคนผิดหมด
โอ้ทำไปได้อย่างไร <laughs> สาธุ
ก็เลยจนกระทั่งแบบปฏิบัติตัวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าตัวเองก็ทุกข์
อืม เออ
แล้วก็ส่งผล
คนใกล้ตัวก็ทุกข์ด้วย
ใช่คนรอบข้างเราก็ทุกข์ด้วยแล้วจะไม่มีใครคุยกับเราแล้วอะ
อืม อืม อืมอืม โถทั้ง
ตอนนั้นอะ
<laughs> อืม
ก็เลยต้องหาว่า เอ๊ะไม่ได้แล้ว เราต้องหาวิธีอะไรสักอย่างที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมา
เออ อืม
ก็เลยได้มาค้นพบเรื่องจิตใต้สำนึก พลังจิตใต้สำนึกก่อน
อืม
ว่าจิตใต้สำนึกเราเนี่ย
อ๋อ
มันมีพลังจริงเหรอ แล้วมันช่วยอะไรเราได้บ้าง
อืม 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 อืม
ก็เลยได้ไปเยียวยาบำบัด
อืม
ตรงนี้ด้วยตัวเองก่อน
อือฮึ
พอได้ผลขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วอะค่ะ ก็เลยศึกษาลงลึกไปเรื่อยๆ
อ่า
ก็ผลที่ได้ก็คือ ได้พัฒนาตัวเองด้านอารมณ์ความรู้สึก
อืม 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 อืม
ตามอารมณ์ตัวเองทัน
เออ มีสติมากขึ้น
มีสติมากขึ้น
ยับยั้งได้
ใช่ค่ะ
อืม เบรกตัวเองได้ control ได้
แล้วก็เรียกคนรอบข้างกลับมาได้ รักเราได้เหมือนเดิม
โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> อืม
คนรอบข้างสัมผัสได้
อืม อืม เราก็เริ่มเห็นความสำคัญของ เอ่อ นักจิตวิทยาบำบัดมากขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยากจะถ่ายทอด
ใช่ค่ะ
ความรู้ไปถึงคนรอบๆข้างด้วย หรือคนที่กำลังประสบปัญหาเหมือนกับเรา
อยาก ใช่ค่ะ อยากช่วยเหลือผู้คนด้วยค่ะว่าอย่างที่เป็นอย่างเราอ่ะ
เออ อืมอืม
มันไม่ใช่มันแก้ไม่ได้นะ
อืมอืมอืม เออ
อย่าไปจมกับทุกข์มัน
อืมอืมอืม
ทุกข์มันก็แค่สิ่งสิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็หายไป
อืม อืมอืม
เหมือนอย่างพระพุทธองค์อะค่ะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
อืม
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม อืม อืม
แต่ไปจมอยู่กับมันตรงนั้นอะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้
สาธุ อยากให้เล่าสักนิดหนึ่งว่า ก่อนที่เราจะเข้ามาสู่กระบวนการของจิตใต้สำนึกบำบัดเนี่ย
ค่ะ
ที่เคยบอกว่าเราเป็นคนเจ้าอารมณ์นู่นนี่นั่น อะไรเป็นเครื่องสะท้อนให้เรารู้สึกตัว ให้เราตระหนักว่า เอ้ย มันไม่ถูกและ มันไม่ดีไม่เหมาะ ต้องปรับตัวแล้วเนี่ย ผลสะท้อนมันมาในรูปแบบอะไรบ้าง เขาตำหนิมา หรือว่าเขากระซิบมา หรือว่าคนใกล้ตัวเริ่ม เอ่อ ก็ซิปกันอะไรกันยังไงลองลองเล่ากัน
ใช่ค่ะอย่างอย่างเช่นคือ
อืม
ก็มีธุรกิจส่วนตัวนะคะมีคนงานอย่างแรกเลยคือคนงานจะไม่กล้าที่จะคุยกับเราตรงๆ
อ่าฮะ อืม อ๋อ
ว่าเขาต้องการอะไร
อืม
งานนี้ผิดแก้ได้ไหมอะไรได้ไหมเขาจะไม่คุยกับเราเลยแต่เขาจะไปคุยกับคุณแม่
อืมอืม อ๋อ อ๋อเขาพยายามหลีกเลี่ยงกัน
แทนเขาจะพยายามหลีกเลี่ยง
เออ มาพบกับเรา
ใช่เพราะเราจะคือว่าอย่างเดียวค่ะไม่ได้ให้เหตุผลคืองานได้ผลคนเสียหาย
อ๋อ มีมีพระเดชอย่างเดียวพระคุณไม่มีเออใช้เดชใช้ฤทธิ์อย่างเดียว
ใช่จะเป็นอย่างนั้น
ประมาณนั้นเออเขา
โทสะจริตจริง
อ๋อ เขาเรียกเจ้านายประเภทปลาฉลาม
ๆใช่ค่ะ
<laughs> เออดุต้องการต้องการผลสำเร็จอย่างเดียวแต่ไม่นึกถึงจิตใจของคนอื่นประมาณนั้นไหม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็กับ
อืมอืม
คนคนในครอบครัวด้วยว่ากับน้องกับแม่กับอะไรคือ
อ๋อ อืมก็เหมือนกัน
คือพอผ่านมาตรงนี้นั่งจุดนี้มองกลับไปอะค่ะ
อืมใช้ไม่ได้เลย
ก็คือทำไมเราทำอย่างนั้นเนาะ
อ๋อนะ
ทำอย่างนั้นไปได้ยังไง
อืมอืมอืม
ณเวลานั้นกระจกที่สะท้อนคือหนึ่ง เอ่อความสัมพันธ์กับคนรอบข้างกับเราอะมันเริ่มไม่ดีเริ่มลดน้อยถอยลงไป
ไม่ ไม่ไม่ดีอืมอืม อืมอืม
แล้วก็คือได้ยินแต่เสียงว่าเสียงบ่นแม้กระทั่งลูกค้าหรือว่าอะไรก็ไม่อยากจะคุยกับเราอะไร
เออ
เออไม่ได้ไป take care ความรู้สึกเขา
อ่าแล้ว ทำธุรกิจด้วยอืมใช่
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ไม่ถูกเลยอะ
อืม <laughs>
ไม่รู้ทำไปได้ไงเหมือนกันตอน
อืมอืมแต่ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง
ตอนนี้ดีขึ้นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะค่ะ
เออ แจ๋วเลยสาธุสาธุหันมาทางท่านนันทนาบ้างนะนั่งสมาธิมานานพอสมควร <laughs> นะเราขโมยซีนนะอยากจะถามท่านว่า คนบางคนเนี่ย ที่เคยเป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์บ่อยๆนะเวลาเวลาที่เขาโกรธแล้วเนี่ย ชอบทำร้ายตัวเอง ใช่ไหมบางทีเอามีดกรีด นะใช่ไหมบางทีกินยา นอนหลับเป็นกำกำ หรือว่าบางทีก็ถึงขนาดฆ่าตัวตายก็มี คนประเภทนี้ในฐานะของนักจิตวิทยาเนี่ยเรามองว่าเขามีปัญหาข้อบกพร่องอะไรและเราจะช่วยเขาได้อย่างไร
เริ่มจากเขาต้องอยากแก้ไขก่อน
อ๋อ
นะคะจาก
นี่เป็นประเด็นสำคัญเลยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า
อืม
เราจะเจอเจอสองกรณีค่ะที่มาหาเราหนึ่งอยากมาเอง
อืมอืม
อยากแก้ไขเอง อยากเปลี่ยนเอง
อืมอืม
ที่ได้ยินพระอาจารย์บอกว่า change อย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ
แต่สองคนข้างๆอยากให้เปลี่ยน
อืม
ซึ่งจากแรกแรกๆที่ทำใหม่ๆนะคะ ใครมารับหมดเลย
อืมอืม
แต่ปรากฏว่าเราพบว่าคนที่คนข้างๆพามาอยากให้เปลี่ยน
อืม
ส่วนใหญ่แล้วโอกาสในการเปลี่ยนน้อยมาก เพราะเจ้าตัวไม่ได้เต็มใจอยากจะเปลี่ยน
อืม อืม
ตัวเจ้าตัวก็ยังคงรู้สึกจอมจมอยู่กับความทุกข์อยู่อย่างนั้นไป
อืม
แต่คนที่อยากจะเปลี่ยนนะคะ เขาพร้อมจะเปลี่ยน เมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเปิดพร้อมจะเปลี่ยน เขามาเนี่ยค่ะ
อืม
การย้อนกลับไปเพื่อเข้าไปรับรู้เข้าใจแล้วแก้ไขเนี่ย
อืม
มันจะประสบความสำเร็จได้รวดเร็ว แล้วก็จากที่พบเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากมีปัญหาพบพบว่าตัวเองมีปัญหาว่าหนึ่งขาดความรัก
อืม อ๋อ
ขาดความรักอาจจะจากพ่อจากแม่ไม่ว่าจะในชาติปัจจุบันหรือในอดีตชาติก็ตาม
อืม
สองเรียกร้องหาความรักมาก จน จนเกินจนเกินไปคืออยากได้แต่ให้ไม่เป็น ส่วนใหญ่จะเจอจากแบบนี้ค่ะแล้วก็อย่างที่เราก็เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอย่างที่คุณทิพรัตน์บอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะคือ
อ๋อ อืม อืมอืม อืม
อะไรก็ตามฉันต้องได้ก่อนเสมอดีก่อนเสมอทีนี้พอมันไม่ได้อย่างใจอะค่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วมันกลับมาที่คำตอบที่ที่ที่ได้ก็คือว่ารักตัวเองไม่เป็น
อืมทำร้ายตัวเอง
เพราะ ใช่พอเรารักตัวเองไม่เป็นแล้วเราไม่ได้อย่างใจ
อืม อืม
พอมันไม่ได้อย่างใจปุ๊บอะค่ะการแสดงออกของหลายๆคนก็แตกต่างกันออกไปบางคนก็จะหนักไปทางช้อปปิ้งชอบช้อปปิ้งทำแล้วรู้สึกสบายใจ
อืม
ได้ได้กลับคืนมาเป็นวัตถุแต่ในขณะเดียวกันอีกอีกบางคนก็จะอย่างที่พระอาจารย์ บอกเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็คือจะเป็นในลักษณะของการทำร้ายตัวเอง
อืม อืมอืม
กรีดข้อมือตัวเอง
อืมอืม
เคยเจอเคสน้อง ผู้มาบำบัดคนหนึ่งนะคะกลับไปเห็นอดีตของตัวเองว่าคือครอบครัวอ่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือครอบครัวมีปัญหา
อืมอืม
พอครอบครัวมีปัญหาตัวเองขาดความรักขาดความอบอุ่นขาดที่พึ่ง
อืม
วิธีนี้เป็นวิธีที่ เหมือนแบบทำให้ตัวเองรู้สึกว่ายังมีคุณค่าอยู่เพราะความการทำร้ายตัวเองอะมันดึงความดึงความรู้สึกกลับขึ้นมา
อืม
ทำให้ตัวเองรู้สึกเฮ้ยยังมีตัวตนอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
นี่พอเขากลับไปเห็นไปทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วเขากลับมาความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นความรู้สึกเสียใจต่างๆค่ะมันก็สลายหายไป
อืม อืม
เราก็กลับมารักตัวเองในทางที่ถูกต้องเป็นรู้รู้ได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือปัญหาของของคนอื่นนะไม่ใช่ปัญหาของเราเรามีหน้าที่ทำอะไรแล้วหน้าที่เป็นหน้าที่ของลูกเราก็ทำหน้าที่ของลูกไป
อืม
ส่วนเรื่องของพ่อแม่ก็ปล่อยเขาไปอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือสิ่งที่เจอจากการพาไปย้อนดูค่ะ
อืมอืม อืมน่าสนใจเลยทีเดียวท่านผู้ชม นะคุณนันทนาได้บอกว่าการบำบัดนั้นจะบรรลุผล ได้มาก ก็ต่อเมื่อผู้ที่มาบำบัดนั้นมีความเต็มใจมีความตั้งใจที่จะปรับปรุงที่จะเปลี่ยนตัวเองที่จะบำบัดตัวเองแต่ถ้าหากว่าตนเองไม่ได้มีความตั้งใจคนอื่นพามาหรือคนอื่นบังคับ
ค่ะ
ผลสำเร็จมันก็น้อยลง
ค่ะ
นะอย่างที่พระพุทธองค์เคยตรัสเอาไว้นะว่าการที่เราจะเป็นคนดีต้องเริ่มจากการที่เราต้องการจะเป็นคนดีก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่มีความต้องการก็เป็นคนดีไม่ได้
ค่ะ
นะคนบางคนที่เรามองเขาว่าโอ้เขาดีจังเลยเขาเลิศเขาเป็นไอดอลของเรา ก็เพราะว่าเขาคิดดีเป็นเป็นอันดับแรกเขาปรารถนาที่จะเป็นคนดีที่จะทำความดีแล้วเขาก็ทำไปทำความปรารถนานั้นเขาจึงได้เป็นคนดีประสบความสำเร็จอย่างที่เราเราชื่นชมเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะนั้นเรื่องบำบัดนี้ก็เหมือนกันนะถ้ามีความตั้งใจสนใจที่จะบำบัดที่จะปรับปรุงพฤติกรรม
ค่ะ
นะหรือว่าแก้ไขตนเองผลสำฤทธิ์ก็จะเป็นไปได้สูง
ค่ะ
นะแต่ถ้าถูกบังคับมาไม่ตั้งใจมาก็ โอกาสก็น้อยลงนะน่าสนใจเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
เราหันกลับมาที่ท่านทิพรัตน์บ้าง จิตใต้สำนึกเนี่ย จะช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาอะไรได้บ้าง
อย่างแรกเลยคือพัฒนาด้านจิตใจ
อืม
ให้มองสิ่งต่างๆอะค่ะ ไปในแง่บวกมากขึ้น
อืม อ๋อ positive thinking
positive thinking
อืม
สำคัญมากนะคะ
อืม อืม
เพราะถ้าเราไม่พัฒนาตรงนี้แล้วอะ
อืม
solution การหาทางแก้ปัญหา มันหาไม่ได้
อ๋อ
มันหามองไม่เห็นเลย
อืม
ปัญหาที่พบเจอก็คือเหมือน
อืม อืม
เหมือนคุณนันทนาบอก
อืม
ก็คือมีทั้งเรื่องความสัมพันธ์
อ่า
ซึ่งตัวเองก็เคยเจอมา
อ่า
เต็มๆเลย
เต็มเต็ม อ๋อ
เริ่มออกห่าง เริ่มถอยห่าง เกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วก็เรื่อง เอ่อ ความรัก
อืม
ซึ่งเป็นกันมากที่ผู้มาบำบัด
อืม
มา มา มาบำบัดอะนะคะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ ความเครียด นอนไม่หลับ
อืม
กังวล
อันนี้สำคัญ
ใช่
คนเป็นกันเยอะมาก
เป็นกันเยอะมากค่ะ
อืม อืม อืม
เครียด พอเครียดแล้วมันก็ไปสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย ปวดคอมั่ง ปวดไหล่มั่งปวดเอวบ้างอึดอัด
อ่าทำให้โรคภัยไข้เจ็บตามมาอีก
ใช่ค่ะ
อืม อืม อืม
ความเครียดแบบนอนไม่หลับจริงๆนะคะเป็นเดือนๆ
อืมฮึ
เป็นปีๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
พอเข้ามาทำตรงนี้แล้วเนี่ย หนึ่งคือเขาจะได้รับการผ่อนคลาย
อืม
ผ่อนคลายนี่หมายความว่าผ่อนคลายได้ทั้ง ทั้งร่างกายเลยค่ะ
ใช่ เพราะจิตมันกับร่างกายเขาเขาเขาเอื้ออาศัยกันอยู่
ใช่ค่ะ
นะถ้าจิตตึงเครียด จิตเป็นทุกข์ ร่างกายก็จะมีผลกระทบไปด้วย
ใช่
อืม อืม อันนี้เรื่องจริง
พอ เขาได้คำมารับการบำบัดเยียวยาตรงนี้แล้วเนี่ยกลับไปอ่ะคือติดตามผลอะนะคะ
อืมอืม อืมฮึ
เขาก็มี feedback กลับมาว่า
อ่า
อ่า นอนหลับได้ง่ายขึ้น นอนหลับได้ยาวถึงเช้า
อืม อืม
เราก็ดีใจเนาะ เขาได้มีสุขภาพดีตามมาด้วย
ใช่ อ๋อ ถือว่าเราได้มีส่วนร่วมตรงนั้น
ใช่ค่ะ
นะเราก็ดีใจ
ใช
นะ
่
เอาละสาธุ เดี๋ยวกลับมาที่ท่านนันทนาอีกสักครั้งหนึ่ง เคยได้อ่านเอกสารวารสารบางฉบับ เขาเขียนถึงเรื่องภาวะผู้นำ และจะมีคำพูดที่ได้ยินบ่อยๆ จิตวิทยาผู้นำ จิตวิทยากับภาวะผู้นำ ทั้งสองเรื่องนี้เชื่อมโยงมีความสัมพันธ์อย่างไร
จริงๆด้วยความมีสำหรับคนที่มีภาวะผู้นำอะค่ะแน่นอนเขาต้องมีหัวใจของความเป็นผู้นำอยู่แล้วในส่วนของคำสอนของพระพุทธองค์
อ่าฮะ อือฮึ อืม
ก็มักจะให้นำเรื่องของพรหมวิหารสี่เข้ามาจับถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ได้ต่างกันเลยก็คือเรื่องของการมีจิตเมตตา
อือฮึ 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 อืม อืม
แล้วก็พร้อมที่จะเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้าที่ดีเป็น
อืม อืม
ในบางสถานการณ์เป็นผู้บังคับบัญชาในบางสถานการณ์เป็นลูกพี่
อืม
ในบางสถานการณ์เป็นทั้งพ่อหรือแม่หรือพี่หรือน้องคือสามารถที่จะปรับบทบาทของตัวเองคำว่าผู้นำเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจะต้องอยู่ข้างหน้าตลอดเวลาแต่ผู้นำแปลว่าต้องสามารถที่จะรู้ว่าในสถานการณ์เนี้ยปล่อยให้ให้
อืม อืม อืม
คนที่อยู่กับเราอะค่ะได้แสดงบทบาทของตัวเองได้เพื่อให้เขาเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองพอเราทำแบบนี้ได้นะคะเราก็จะได้ใจเขา
อืม
เพราะฉะนั้นทำแต่ว่าทำยังไงให้ให้ผู้
อืม
ให้ผู้นำเหล่านี้เนี่ยสามารถคิดแบบนี้ได้
อืม
ถ้าสำหรับผู้นำหลายๆท่านที่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธองค์อะค่ะ
อืม
ในในระดับของไม่ต้องไปถึงระดับจิตใต้สำนึกหรอกค่ะแค่จิตสำนึกอะค่ะก็สามารถที่จะนำคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้ซึ่งจากที่กุ๊กได้ศึกษา
อืม
หลักสูตรของผู้นำหลายๆหลักสูตรโดยเฉพาะระยะอย่างหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่า
อืม
หลายๆหลักสูตรพอไปอ่านดูแล้วเนื้อในของเขาอะค่ะ
อืม
คล้ายๆคำสอนของพระพุทธองค์เกือบทั้งสิ้นฟังให้เป็นก่อนพระพุทธองค์จะสอนว่าฟัง
อืม อืม
ต้องฟังพอฟังเป็นแล้วเราจะรู้ว่าเขาคิดยังไง เรารู้ว่าเขาคิดยังไงสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาคิดอาจจะเป็นคนละอย่างกันก็ได้พอเราฟังเป็นเราจะรู้ว่าคนลูกน้องเราหรือลูกเราพ่อเราแม่เรา
อืม อืม อืม
เขาเขาต้องการอะไรจริงๆมีปัญหาอะไร
มีปัญหาอะไรต้องการความช่วยเหลืออย่างไร
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะแล้วเราก็จะได้ให้คำแนะนำเขาได้ถูกต้อง
อ๋อ อือหือ
บางครั้งเราต้องให้คำแนะนำบางครั้งเราต้องสอนบางครั้งเราอาจจะต้องดุบ้างซึ่ง
อืม นะต้องขู่บ้าง
ต้องขู่บ้างเพราะฉะนั้นมันมันมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ซึ่ง
<chuckles> อืม ใช่
ผู้นำที่ดีต้องสามารถเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ได้
อืมต้องมีหลักจิตวิทยา
ใช่ต้องมีหลักจิตวิทยาต้องเข้าใจคนของตนอันดับแรกเลยเข้าใจตัวเองก่อน
อืม อืมอืม ถูกต้อง
ถ้าไม่เข้าใจตัวเองเนี่ยเออใช่อย่างที่พระพุทธองค์ทรงสอนเลยคือใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน
ก็จบเลย อืม อืม อืม
ถ้าใจดีแล้วอะค่ะมันส่งมอบส่งสิ่งดีๆภาวะผู้นำมันก็จะออกมาจากข้างใน
อืม
ออกมาสู่ข้างนอกเอง
อืม สาธุสาธุนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นท่านใดที่เป็นผู้บริหารหรือว่าเป็นผู้นำ
ค่ะ
leadership นะนะต้องมีหลักจากหลักจิตวิทยา
ค่ะ
ในการที่จะดูแลในการที่จะ อำนวยการนะองค์กรหรือว่าสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่นะลูกน้องเป็นต้นนะให้
ค่ะ
ดำเนินไปในทางที่ บรรลุจุดมุ่งหมายได้นะตามที่เราได้วางวิสัยทัศน์เอาไว้แต่ละองค์กรนั้นจิตวิทยาเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันอาตมาเคยเคยเรียนสมัยปริญญาตรีนะจิตวิทยาวัยรุ่นใช่ไหมจิตวิทยา หัวหน้าครอบครัวจิตวิทยา อะไรก็แล้ววัยเด็กอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแยกแยกไว้ทำให้เราเข้าใจเขาว่าอ๋อทำไมเขาเป็นอย่างนี้ทำไมเขาเป็นอย่างนั้นนะอย่างจิตวิทยาวัยรุ่นวัยรุ่นก็จะชอบไปตามเพื่อนชอบนำแฟชั่นชอบร้านอะไรเงี้ยเมื่อเรารู้เราก็จะได้แก้ไขได้ถูกจุดแล้วก็ กลมกลืนไปกับเขาได้ปรับตัวเข้ากับเขาได้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ใช่
สรุปความว่าจิตวิทยานั้นใช้ได้กับ ผู้คนทั่วไปนะตั้งแต่เด็กจนโต
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เกิดจนตายว่างั้นเถอะ
ค่ะ
นะเหลือเวลาอีกนิดหน่อยหันกลับมาที่ท่าน ทิพรัตน์บ้าง การที่เราเห็นภาพในอดีตของเราเนี่ยในขณะที่บำบัดเนี่ย เราจะทราบได้อย่างไรว่านั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆจากจิตใต้สำนึกของเราไม่ใช่มโนอุปาทานขึ้นไปเองเราจะรู้ได้อย่างไร
ก็ณเวลาที่ตอนบำบัดอะนะคะ
อืมฮึ
ผู้บำบัดเนี่ย คือต้องเข้าไปอยู่ในสภาวะภวังค์หรือครึ่งหลับครึ่งตื่นเรียกง่ายๆคือครึ่งหลับครึ่งตื่น
อืม อ๋อ อ๋อเป็นสภาวะที่เหมาะสมที่จะ
เพราะ ใช่
ย้อนอดีตกัน
ใช่เป็นสภาวะที่เหมาะสมที่ย้อนอดีตและสามารถเห็นภาพ
อืม อืมอืม
อนาคตอดีตหรืออนาคตได้
อ่าฮะ
ถามว่าจะรู้ได้ไงว่าไม่มโน
อ่า
คือคนเราทุกคนอะไม่สามารถโกหกอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้
อืม
เพราะการย้อนไปเนี่ยมันคือพาอารมณ์ความรู้สึกตัวเองตรงนั้นพาไป
อืม อืม
รู้สึกโกรธแค้นกับคนคนนี้
อืม
พอลงไปแล้วเนี่ยความรู้สึกโกรธแค้นพาไปอะค่ะเขาก็จะไปเห็นภาพ
อืม
สาเหตุตั้งต้น ว่าเหตุใดเขาถึงมีประเด็นอะไรกับคนนี้
อ่า อืม
เคยไปมีข้อพิพาทอะไรกันมาก่อนเมื่ออดีต
อืมเป็นคู่เวรกันมาก่อนในอดีตเคยเอ่อลบราฆ่าฟันกันมาเคยบาดหมางกันมาจองเวรกันมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนั้นคือเป็นเรียลิตี้จริงๆกับอารมณ์ความรู้สึก ไม่ได้คิดไปเองแล้วภาพที่เขาเห็นนะคะ
อืม อืม
เขาก็ไม่เคยที่จะเห็นกันมาก่อนว่า
อืม
เอ๊ะฉันเคยเห็นฉันเคยนึกหรือฉันเคยฝัน
อืม
เขาไม่เคยไปสัมผัสอะไรกับภาพพวกนี้เหล่านี้มาก่อนเลย
อืมแต่จะมาปรากฏขึ้นในขณะที่เราบำบัดเขา
ใช่ค่ะ
อืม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 
มาปรากฏขึ้นในขณะที่บำบัด
อืมอืม
ในกระบวนการบำบัด
อืม
ซึ่งเขาก็ตอบขานตอบได้อย่างเป็นปกติเขายังมีสติรู้ตัว
อ๋อ อืมอืม
ยังไม่ได้หลับ เขารู้ตัวทุกอย่าง
อืม สาธุ
แต่ในสภาวะนั้นนะคะ
อืม
มันเป็นสภาวะที่ เอ่อสิ่งแวดล้อมข้างนอกอะค่ะ
อืม
มันไม่สามารถเข้ามากระทบให้เราคิดอย่างอื่นได้
อ๋อเหมือนเรา control ไว้
มันเหมือนเป็นจิตที่ว่างใช่
control ไว้นะจิต
รักษาระดับคลื่นไว้
อ่าดับขึ้นเอาไว้เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นนะนะ
ค่ะ
จิตจะได้เข้าสู่ภวังค์ลึกๆเข้าไปดูจิตใต้สำนึก
ใช่ค่ะ
ที่อยู่ลึกๆข้างในดึงมันขึ้นมาให้เป็นภาพปรากฏนะสาธุเอาละตอนนี้เวลาในเบรกแรกของเราใกล้จะหมดลงแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกับ
ใช่ค่ะ ดึงขึ้นมา
นักจิตวิทยาบำบัดทั้งสองท่านในเบรกที่สองอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกับรายการพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพโลกในช่วงที่สองกันต่อไปขอเจริญพร